โกดังพลุระเบิด วิโรจน์ สาวต่อส่วยมูโนะ เปิดชื่อย่อ จ่าฟอฟัน 3 สิงหาคมนี้ อภิปรายลากไส้ทั้งขบวน วิโรจน์ เปิดอีกส่วย คดีโกดังพลุระเบิด คนในพื้นที่รู้ดี ธุรกิจฉาวเพียบ สปอยชื่อ จ่าฟอฟัน พร้อมเนื้อเรื่องฉบับย่อ ก่อนเปิดอภิปรายลากไส้ทั้งขบวน 3 สิงหาคมนี้ เมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2566 นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สส.บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก วิโรจน์ ลักขณาอดิศร ระบุส่วยที่มูโนะปล่อยไว้ไม่ได้ เหตุการณ์โกดังพลุระเบิดที่ตลาดมูโนะ อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคมที่ผ่านมา การดำเนินคดีกับเจ้าของโกดังก็คงต้องดำเนินการไปตามกฎหมาย แต่มันจะตัดตอนแค่เจ้าของโกดังไม่ได้ เพราะเรื่องนี้คนในตำบลมูโนะทราบดีว่ามีความเกี่ยวพันกับการเรียกรับผลประโยชน์ รีดไถรังแกประชาชน เก็บส่วยส่งในเป็นทอดๆ ชื่อของจ่าฟอฟันกับตัวละครนามสมมุติอีก 4 คนที่ชื่อว่าไหว หลิน กิม แล ประชาชนในละแวกนั้นรู้จักกันดีว่าเกี่ยวข้องอะไรกับธุรกิจสีเทาในมูโนะ ทั้งสินค้าหนีภาษี การค้ามนุษย์ ยาเสพติด และธุรกิจผิดกฎหมายต่างๆ เรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ตรวจสอบดูก็จะรู้ต้นสายปลายเหตุ และลากไส้ทั้งขบวนการออกมาได้โดยไม่ยาก โกดังพลุเก็บดินดำเป็นตันๆ อยู่ใจกลางชุมชน เป็นไปได้อย่างไรที่ทหาร ตำรวจ และฝ่ายปกครองจะไม่รู้เรื่องอะไรเลย เจ้าของโกดังที่ระเบิดก็เคยถูกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรจับกุมมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อปี 2559 เจ้าหน้าที่ตำรวจและฝ่ายมั่นคงจะอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้ การกดขี่ รีดไถ รังแกประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ มีแต่จะทำให้ประชาชนในพื้นที่รู้สึกหวาดระแวง และไม่ไว้วางใจในเจ้าหน้าที่รัฐ การที่มีการกดขี่ การต่อต้าน ก็ย่อมเป็นหน้าที่และทำให้เกิดพลุที่เก็บอยู่ในหัวใจคน ถ้าถูกเหยียบย่ำกดขี่อยู่เรื่อยๆ สักวันมันก็ปะทุและระเบิดออกมาได้นะครับ วันที่ 3 สิงหาคมนี้ ผมจะอภิปรายเรื่องนี้ในสภา หวังเป็นอย่างยิ่งว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย อธิบดีกรมการปกครอง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และแม่ทัพภาค 4 จะตระหนักถึงปัญหาส่วยและการรีดไถประชาชนในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสและพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ และหวังว่าจะมีการปราบปรามให้หมดไปในเร็ววันนี้